สวัสดีค่ะทุกคน Rika Meerai วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านซูชิโร่กันนะคะ อยู่ที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ นี่วันนี้พามากินซูชินะนี่ ดูข้างหลังซูชิสายพานคือเรียงรายมาก แต่ยังเลือกไม่ได้นะว่าจะกินอะไร เดี๋ยวดูก่อน บนโต๊ะเราก็เริ่มแบบว่าหยิบมาเยอะขึ้นแล้วนะทุกคน <laughs> มันน่าจะต้องเยอะกว่านี้แล้วแหละ นี่ แล้วคือแบบว่าของกินเรียงรายมาเรื่อยๆน่ากินมาก
อืม
ว้าว อันนี้ชูโทโร่ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย มา แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามา ใส่ชาเขียวของเราก่อนดีกว่านะ
อืมอูนิ60วันนี้กินได้
ผงชาเขียว แล้วก็กดน้ำร้อนกัน ใครที่แบบว่าใส่ชาเขียวต้องแบบว่า lover แบบเรา ใส่ชาเขียว lover กินเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างนี้ สรุปคือเข้ามากินอะไร เข้ามากินซูชิหรือกินชาเขียว โอ้หอมมาก ชาร้อนดีมากเลยอ่ะ สั่งอะไรเพิ่มดีเดี๋ยวเราจะสั่งในแท็บเล็ตเพิ่มด้วยนะ เพราะว่าบางอย่างในสายพานอ่ะ มันก็แบบว่ายังมีแบบไม่ครบที่เราอยากกินเลย โชยุเขาจะแบบว่าขวดใหญ่ๆเป้งๆอย่างนี้เลยนะทุกคน แล้วก็วาซาบิเราก็หยิบในถาดมาได้เลย
ไม่กินอะไรเลย
นี่ จานนี้เป็นซูชิไก่ทอดนะทุกคน อารมณ์เหมือนแบบว่ากินเหนียวไก่ <laughs> แต่ไก่ทอดเขาน่ากินจริงๆดูเลยแบบว่าหนังแบบมีความเหลืองทองอะไรประมาณนั้น ต่อที่จานนี้นะคะ เป็นซูชิอิคุระนะ มากับแตงกวา นี่ อันนี้เป็นกุ้งสามสหาย ลิ้นพันกันแล้วแสดงว่าหิวมากแล้วใช่ไหม กุ้งสามสหายนี่กุ้งใหญ่ ใส่กุ้งอย่างเราคือแบบว่าไม่พลาดแน่นอน แล้วมาดูอันนี้นะคะ นี่ น่ากินมากอ่ะ เป็นแซลมอนแล้วก็มีอิคุระอยู่ข้างบน ฉ่ำๆ อีกหนึ่งจาน อันนี้เป็นไข่ปลา ไม่แน่ใจว่าเป็นเมนไทโกะหรือเปล่านะ อันนี้คือไม่แน่ใจจริงๆ แต่มันน่ากินก็เลยหยิบมาก่อน แล้วทีนี้ก็คือ อยากจะได้ทูน่าสับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ต้องเลื่อนหาดู ทูน่าสับที่นี่คือแบบว่า the best มาก็คือแบบว่าจำไม่ได้นู้นเอาอันนู้นเอาอันนู้น
อืม อืมอืมอืม
เอากี่อันดี เลือกไปเลย
สี่ได้แค่สี่ครับ
สี่ อ่ะฮะ ก็
สั่งนะ
กดสั่งอาหารเลย
ตุ่ม มาแล้ว
เฮ้ยข้างบน นี่ที่เราสั่งอูนิไปอ่ะ น้องมาแล้วนะทุกคน น่ากิน เอาวางตรงไหนดีโต๊ะเริ่มเต็ม
อืมดูดี
อุ้ยใช่
ฉ่ำอยู่นะ
มาดูฉ่ำมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ น่ากินมาก มาเป็นคำๆพร้อมกับสาหร่าย แล้วก็จะบอกนะทุกคน ก็คือราคาสีจะตามจานเลยนะ ถ้าแบบว่าสีแดง 40 บาท สีเงิน 60 สีทอง 80 แล้วก็สีดำ 120 นะคะ ใครจะกินแบบไหนก็เลือกดูได้เลย นี่บนโต๊ะของเรา นี่ขนาดแบบว่าของที่สั่งไปยังมาไม่ครบ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่อยากกิน วันนี้มาดูว่าจะหมดเท่าไหร่ ว่าอันนั้นน่ะ มาเราก็จะต้องแกะวาซาบิก่อน วาซาบิจะมาเป็นซองอย่างนี้นะ เราสามารถหยิบเพิ่มได้เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าใครชอบกินวาซาบิเยอะก็หยิบเยอะได้เลย กิน ไก่ทอดก่อนละกัน ไก่ทอดก็คือคำใหญ่ คำใหญ่อยู่นะดู อือหือ อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะอร่อย ดูชิ้นไก่ทอด เมื่อกี้เลือกกินชิ้นเล็กแล้วแบบชิ้นน้ำใหญ่กว่านั้นจะเอาเข้าปากยังไง เมื่อกี้ก็คือเต็มปากมาก ดีมาก นี่ที่เราสั่งไปทูน่าสับเมื่อกี้มาแล้วนะทุกคน ถ้าเราสั่งมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ
มันหวานกว่า
เรามากินอูนิกัน อูนิมาแบบฉ่ำๆอยู่เลยนะ อุ้ยกลัวหล่น ดี มีความฉ่ำๆ ครีมครีมครีมมี่แต่แบบว่าจะมีกลิ่นคาวนิดๆอยู่
ไม่เหม็นแต่สู้ไต้หวันไม่ได้
โป้งบอกว่าสู้ที่ไต้หวันไม่ได้จริง ร้านที่เราไปกินที่ไต้หวันนะร้านแอนแอนซีฟู้ดอะคือแบบดีมากไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่อันนั้นคือมันดีกว่า อร่อย ตัวไข่ปลาที่กินมันเมื่อกี้มันจะออกรสเค็มๆ แล้วมันมีแตงกวาด้วยมันก็จะตัดรสกัน
ทูน่าโคตรอร่อย น่าอร่อย
ทางนู้นบอกทูน่าอร่อยใช่ ตัวทูน่าสับอันเนี้ยจะเป็นของโปรดของเราเวลามาทีไรก็คือแบบว่าจะต้องสั่งอันนี้ หนึ่งจานอ่ะจะมาสองคำ
วาซาบิไม่มา
ละมุนมากดีมาก นี่จะบอกว่ายังไม่ได้จิ้มโชยุเลยสักอันนะคือแบบว่าเอารสชาติเพียวๆไปเลยอ่ะแบบดี อร่อยจริงอ่ะ ซูชิกุ้งสามสหายของเรานี่ชอบแบบกุ้งอันนี้มากเลยอ่ะ กุ้งแดงใหญ่อ่ะคือแบบ อร่อยอร่อยมาก จิ้มสักนิดนึงนะ อืม กุ้งดีมากเลยอ่ะเนื้อเด้งๆแบบหวานอ่ะ อืม อร่อย เดี๋ยวต้องสั่งกุ้งอีก หวาน ทุกคนเราจะบอกว่าเราสั่งมาเพิ่มอีกแล้วนะจ๊ะ มาแล้ว นี่ แบบว่า ทูน่าสับแบบพูนๆมาเลย กินแบบไม่หยุดยั้ง มาอีกกี่จานนะโป้ง
สี่
4 จานใช่ไหม ฉ่ำๆมาเลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้มาเพิ่ม อันนี้เป็นอะไรนะ แซลมอน
แซลมอนสามอย่าง
แซลมอน3 อย่าง
80 บาทเอง
น่ากินนะ
สีทองสีทอง
สีทอง 80 บาท 3 คำก็โอเคนะทุกคน มันดูแบบว่าชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ นี่ทุกคน เมื่อกี้หยิบไก่ทอดมาเพิ่มอีกนะ แล้วก็เขาจะมีนี่ มีเป็นซอส เอาไว้ใส่นะ เราใส่นิดหน่อยก็พอ ให้พอมีรสชาติ
ซอส spicy
ไก่ทอดใส่ซอส
มันคีบยากมันคีบยาก
ข้าว มันคีบยากใช่ ข้าวมันชอบแตกออกอ่ะ ข้าวเขาไม่ได้ปั้นแน่นมากไง ตอนนี้ก็คือต้องแยกกินระหว่างไก่กับข้าวแล้วแหละ เพราะว่ามัน แตก พอเราใส่ซอสอันนั้นเข้าไปนะ มันจะแบบว่าเพิ่มรสชาติอ่ะ ซอสมันจะมีความเค็มๆหวานๆอ่ะ อร่อย แต่แยกกินก็ดีเหมือนกันนะ มันไม่ได้คำใหญ่มาก มันเคี้ยวง่าย หยิบมาเพิ่มอีกนะทุกคน อันนี้เป็นมากุโระยุเกะ เป็นทูน่าดิบ นี่ ทูน่ามาเป็นชิ้นๆ แล้วก็โรยต้นหอมเข้าไปด้วยนะ สั่งมาเพิ่มนะทุกคนนี่ เป็นฟักทองเทมปุระ จานนี้40 อุ้ยน่ากินมาก ดูชิ้นเขาแบบว่าทอดมาแป้งแบบ พองๆ
ร้อนๆเลย
ร้อนๆ ใหม่ๆ ยังมีควันอยู่เลยอ่ะ ร้อน แต่แป้งกรอบมากเลยอ่ะ แต่ว่าเทมปุระเขามันไม่มีน้ำจิ้มตัวน้ำเทมปุระอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า ฟักทองหวาน เขามีรสชาติของเขาอยู่แล้ว ไก่มาใหม่ <laughs> ไก่ทอดตัวนี้จะมีมายองเนสด้วยนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่คาราเกะกุนกันเหรอ สายไก่ทอด <laughs> ดูอันนี้จะแบบว่าเป็นห่อสาหร่ายมา คีบขึ้นมาแล้วจะล้มไปเลยไหมเนี่ย น่ากินมาก มายองเนสมาก้อนใหญ่มาก ขอบเลย ถ้าคำใหญ่อ่ะ มันเอาเข้าไปหมดทีเดียวไม่ได้ อร่อย
ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะซูชิจานสีแดง13ที่ค่ะ จานเงิน5ที่ จานทอง2ที่ จานเลข40 บาท1ที่นะคะ รายการอาหารถูกต้องครบถ้วนนะคะขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้าต้องการผสมแต้มไหมคะ
ไม่ได้เอาบัตรมา
สามารถแจ้งกับพนักงานเพื่อให้พนักงานแสดงไว้ที่ใบเสร็จได้เลยนะคะ ยอดรวมทั้งหมดนะคะ 1,122 บาทค่ะ ลูกค้าสามารถนำใบ payment card ชำระเงินกับน้องแคชเชียร์ด้านหน้าได้เลยนะคะ sushiro ขอขอบพระคุณที่ใช้บริการในการน่าชมใหม่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันนะคะ
ชำระแบบไหนดีคะ
เป็นสแกนค่ะ
สแกน QR code นะคะ
ใช่ค่ะ